รายการนี้เป็นรายการที่เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
Little bird, where has your mother gone? Why are you here all alone? Little bird, where is your nest? Why are you so far from all the rest?
ฉันจากบ้านมา เพื่อการศึกษา พ่อแม่ส่งมาเล่าเรียน ให้มาต่อสู้ ให้หาประสบการณ์ ให้คิดค้นหา นำพาสู่จุดหมาย
มหาวิทยาลัยรามคำแหงกำเนิดโดยมีจุดมุ่งหมายให้เป็นสถาบันการศึกษาแบบตลาดวิชาไม่ใช่มหาวิทยาลัยเปิดแต่มีการจัดชั้นเรียนให้หากนักศึกษาต้องการเข้ามาเรียนที่มหาวิทยาลัยเพื่อให้โอกาสทางการศึกษากับประชาชนชาวไทยอย่างทั่วถึงบนเส้นทางของการต่อสู้กับศรัทธาและการยอมรับของประชาชนในด้านมาตรฐานและคุณภาพอาณาจักรการศึกษาของมหาวิทยาลัยรามคำแหงได้พัฒนาและขยายขอบเขตกว้างขวางขึ้นตามลำดับด้วยวิสัยทัศน์ของผู้บริหารมหาวิทยาลัยบวกกับแรงศรัทธาของประชาชนการจัดการเรียนการสอนทุกระดับการศึกษา ตั้งแต่อนุบาลถึงปริญญาเอก หลักสูตรนานาชาติ และหลักสูตรโครงการพิเศษต่างๆ รวมทั้งขยายการศึกษาไปสู่ส่วนภูมิภาคของประเทศตามบทบัญญัติของกฎหมายจึงเกิดขึ้น เพื่อเป็นแหล่งขุมทรัพย์ทางวิชาการ เปิดโอกาสและขยายการศึกษาสู่ทุกภาคส่วนของประเทศ ตลอดระยะเวลา 39 ปีที่ผ่านมา จึงกล่าวได้ว่า มหาวิทยาลัยรามคำแหง ได้ปฏิบัติภารกิจ ได้บรรลุสมดังเจตนารมณ์ของการก่อตั้งมหาวิทยาลัย ด้วยการผลิตบัณฑิตที่มีคุณภาพและคุณธรรม ออกมารับใช้สังคมและประเทศชาติ
سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Hear now my heart's song, my heart calls to you that you guide me, my Lord, through my soul's long dark night. I send my heart song across the empty silences to you. May you fill me with peace and with light. Lost in an ocean of doubt and confusion, am I seeking your